นานของร้านนี้อร่อยมาก ทุกวันขายได้ หนึ่งพัน ชิ้น ถึงร้านจะไม่ค่อยมีการตกแต่งแต่ก็ค้าขายได้ดีมาก มีพนักงานมากกว่า สิบ คนในร้าน ใช้แป้งพันกิโลกรัมทุกวัน ขนมปังนานนี้พิเศษมากและเมื่ออบจะมีรสหอมอร่อย และมีอายุการเก็บรักษานานมาก บนขนมปังจะมีลายพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ โรยงาสุกด้านบน ขนมปังนานหนึ่งชิ้นที่นี้หนักเกือบ สอง โล ไม่มีพนักงานหญิงในร้าน เพราะงานนี้ต้องออกกำลังจริงๆ และมีอันตรายบางอย่าง หลุมไฟสร้างจากดิน เตานี้มีชนวนที่ดีมาก ส่วนใหญ่ใช้ความร้อนต่ำ อุ่นหลุมด้วยไฟก่อน แล้วดับไฟด้วยน้ำและให้มันอุ่น ด้วยวิธีนี้ด้ามจับจะไม่หลุดจนกว่าจะติดลงไป การวางขนมปังเป็นหนึ่งในท่าที่ยากที่สุด พวกเขาต้องก้มทั้งตัว แล้วติดขนมปังนานเข้าไปข้างใน เคยมีกรณีที่พนักงานหล่นลงไปข้างล่าง ได้ยินมาว่าเพราะเมาคืนก่อน ไม่สามารถรักษาสมดุลได้ดีเมื่อติด ก็เลยจิ้มหัวลง โชคดีที่อุณหภูมิไม่สูงเกินไป แค่ล้มลงและหน้าเต็มไปด้วยเตาถ่าน มีงานหลายอย่างในร้านอาหาร พนักงานติดขนมปังนานมีเงินเดือนสูงสุด หลายคนขับรถหลายสิบกิโลเมตรมาซื้อ เพราะขนมปังนานที่นี่ไม่ใส่สารกันบูด นั่นเป็นเพราะวิธีการพิเศษนี้ จะทำให้ความชื้นภายในแห้งสนิท พนักงานมักสวมผ้าโพกศีรษะในที่ทำงาน ไม่เช่นนั้นผมอาจถูกไฟไหม้ผมได้ เคล็ดลับของขนมปังนานนี้คือการอบด้วยความร้อนต่ำ ตั้งไฟให้ต่ำ และคลุมผ้าหนาไว้เพื่อความปิดมิด อบ สี่สิบ นาทีด้วยไฟอ่อน ใช้ช้อนพิเศษหยิบขนมปังนานออกมา ขนมปังนานที่เสร็จแล้วเป็นสีทองและกรอบ พื้นผิวมันวาวมากและขนมปังนี้มีน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัม วางข้างนอกเป็นเดือนก็ไม่เสีย ชาวบ้านนำขนมปังนี้ติดตัวเมื่อออกไปข้างนอก พื้นผิวมันวาวมากและขนมปังนี้มีน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัม วางข้างนอกเป็นเดือนก็ไม่เสีย ชาวบ้านนำขนมปังนี้ติดตัวเมื่อออกไปข้างนอก ด้วยการน้ำชาขนมปังนานมีราคาประมาณ หนึ่งร้อย บาท คุณคิดว่าราคานี้โอเคไหม